เรื่องเจาะลึกธรรมชาติของเทคโนโลยี ผ่านบริบทหุ่นยนต์ในภาพยนตร์ Alita Battle Angel That's Just a Shell It's not bad or good That part up to you เมื่อเทคโนโลยีเป็นแค่เปลือกนอกในการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ การนำเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่างหาก เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องคำนึงถึง เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับธรรมชาติของเทคโนโลยี ที่แทรกอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ดังนั้นขอบอกก่อนว่าจะมีเนื้อหาบางส่วนที่กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญในภาพยนตร์ ซึ่งอาจทำให้ผู้อ่านที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์มาก่อน เสียอรรถรสในการรับชมได้ ประโยคดังกล่าวมาจากภาพยนตร์เรื่อง Alita Battle Angel ออกฉายเมื่อปี 2562 กำกับโดยโรเบิร์ต โรดริเกส จากบริษัทผู้สร้าง 20th Century Fox เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในโลกอนาคตที่หุ่นยนต์อยู่ร่วมกันกับมนุษย์ โดยตัวละครหลักเป็นไซบอร์ก อลิตา ที่ถูกเชื่อมต่อชิ้นส่วนดั้งเดิมที่หลงเหลืออยู่เข้ากับร่างกายใหม่ แต่ความจริงแล้ว ชื่ออลิตานั้นเป็นชื่อลูกสาวที่เสียชีวิตไปแล้วของแพทย์อีโด กับแพทย์ชื่อเรน หลังจากนั้น อลิตาได้พบกับฮิวโก้ มนุษย์ที่ทำให้เธอเข้าใจความเป็นมนุษย์ จนเธอพร้อมที่จะแลกชีวิตของตนเองให้กับเขาได้ ธรรมชาติของเทคโนโลยี ธรรมชาติของเทคโนโลยี เป็นคุณลักษณะเฉพาะตัวของเทคโนโลยี ซึ่งผู้เขียนได้เลือกกรอบแนวคิดของ America Association for the Advancement of Science AAAAS ในหนังสือ Science for All America มาใช้ในบทความนี้ ทำความรู้จักกับหุ่นยนต์ในปัจจุบันกับในภาพยนตร์ หากผู้ฟังเคยดูภาพยนตร์แนวไซไฟวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับหุ่นยนต์หรือวิทยาการก้าวหน้าของเทคโนโลยี จะเห็นได้ว่าหุ่นยนต์มีหลายประเภท ในภาพยนตร์มีการแข่งขันมอเตอร์บอล ซึ่งหุ่นยนต์ผู้เข้าแข่งขัน ถูกสร้างสรรค์ให้มีลักษณะและความสามารถเฉพาะตัว โดยกระบวนการออกแบบและพัฒนาหุ่นยนต์เหล่านี้ ต้องอาศัยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ตรงกับธรรมชาติของเทคโนโลยีที่กล่าวถึง Technological Development Involve Creative Thinking ในการสร้างสรรค์เทคโนโลยีต่างๆ ต้องอาศัยกระบวนการคิดเชิงสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านั้น บนพื้นฐานของความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ไซบอร์กหมายถึง หุ่นยนต์ที่เชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิต หรือครึ่งคนครึ่งหุ่นยนต์ มอเตอร์บอลเป็นกีฬา ผู้แข่งขันต้องแย่งชิงและนำลูกบอลไปยังเส้นชัย ความหมายของหุ่นยนต์อ้างอิงตามนิยามของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล คือ เครื่องจักรกลอัตโนมัติที่ถูกออกแบบให้ทำงานบางประเภทแทนมนุษย์ได้ และสามารถติดตั้งระบบปัญญาประดิษฐ์ เพื่อให้ตัดสินใจเองได้ และติดตั้งระบบอัตโนมัติเพื่อให้เริ่มทำงานด้วยตัวเองตามโปรแกรมที่วางไว้ ดังนั้น ผู้เขียนจึงขอสรุปว่าหุ่นยนต์ คือเครื่องจักรชนิดหนึ่งที่นำมาใช้งานแทนมนุษย์ โดยมีกลไกการทำงานของหุ่นยนต์ที่แตกต่างกัน เราสามารถแบ่งประเภทของหุ่นยนต์โดยยึดเกณฑ์ตามรูปลักษณ์ภายนอก อ้างอิงตาม สวทช ให้สอดคล้องกับหุ่นยนต์ที่ปรากฏในภาพยนตร์อลิตา โดยหุ่นยนต์ที่ปรากฏในภาพยนตร์มีดังนี้ ประเภทแรกไซบอร์ก โดยในฉากผู้เข้าแข่งขันมอเตอร์บอล จะต้องดัดแปลงร่างกายของตนเองให้เข้ากับชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ ปัจจุบันมีการนำชิ้นส่วนของหุ่นยนต์เชื่อมต่อกับมนุษย์ เพื่อพัฒนาศักยภาพในการทำงาน ดังกรณีของดรเควิน วอร์วิก มนุษย์คนแรกของโลกที่มีสภาพกึ่งมนุษย์กึ่งเครื่องจักร โดยถูกฝังชิปลงไปในระบบประสาทส่วนกลาง บริเวณต้นแขน ประเด็นนี้เกี่ยวข้องกับชีวจริยธรรม และการควบคุมทางกฎหมาย ประเทศไทยมีพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พ.ศ. 2550 หากทำการทดลองในมนุษย์ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่ตามมาอย่างรอบด้าน และร่างกายมนุษย์มีขีดจำกัด ปัจจุบันจึงไม่มีการพัฒนาหุ่นยนต์ไซบอร์กให้เกินขีดความสามารถของมนุษย์ ตรงกับธรรมชาติของเทคโนโลยีที่ว่า All technology involve control หรือเทคโนโลยีต้องมีการควบคุม ประเภทที่ 2 Nano Robot เป็นหุ่นยนต์ขนาดเล็กมากประมาณ 0.5 ถึง 3 ไมครอน ในภาพยนตร์ Nano Robot ถูกใช้ในเทคโนโลยีทางการแพทย์ ช่วยซ่อมแซมอวัยวะของร่างกายได้อย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติ โดยเข้าไปถอดรหัส RNA ในเซลล์ เพื่อให้เกิดการผลิตโปรตีน ปัจจุบันมีหุ่นยนต์ nano robot ที่สามารถทำเช่นนี้ได้ และมีขนาดเทียบเท่า DNA มีชื่อว่าซีโนบอท หุ่นยนต์ประเภทสุดท้ายที่เป็นตัวเอกของเรื่องก็คืออลิตา จัดเป็นฮิวแมนอยด์ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์ และมีระบบปฏิบัติการ AI ช่วยในการประมวลผลการทำงาน ความพิเศษของอลิตาคือ สามารถประมวลผลการคิดขั้นสูง มีทักษะการทำงานเป็นทีม และความเห็นอกเห็นใจเหมือนมนุษย์ ปัจจุบันหุ่นยนต์ประเภทฮิวแมนอยด์ตัวอย่างเช่นโซเฟีย ถูกสร้างในปี 2560 และอเมริกา ถูกสร้างในปี 2565 มีความคล้ายมนุษย์เพียงรูปลักษณ์ภายนอก และการแสดงออกทางสีหน้า แต่ระบบปฏิบัติการยังไม่ใกล้เคียงความเป็นมนุษย์เหมือนในภาพยนตร์ นอกจากนี้ การเชื่อมต่อระบบประสาทเข้ากับเครื่องจักร และควบคุมผ่านการสั่งการด้วยสมองของอลิตา คล้ายกับเทคโนโลยีในปัจจุบันที่มีชื่อว่า Neural Implant ซึ่งเป็นการใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ ที่มีปฏิสัมพันธ์กับระบบประสาทติดตั้งเข้าไปในร่างกายมนุษย์ ในอนาคตเทคโนโลยีนี้จะสามารถพัฒนาให้มีประสิทธิภาพในการรับรู้มากขึ้น เทียบเท่ากับในภาพยนตร์ได้ตรงกับธรรมชาติของเทคโนโลยีที่ว่า The pace of technological change has been increasing หรือการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป AI ในปัจจุบันกำลังจะแทนที่มนุษย์เหมือนในภาพยนตร์หรือไม่ AI เป็นโปรแกรมที่ทำให้หุ่นยนต์สามารถคิด วิเคราะห์ วางแผน และตัดสินใจ โดยประมวลผลจากฐานข้อมูลได้ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ AI ไม่ได้ปรากฏเฉพาะในตัวละครหุ่นยนต์เท่านั้น แต่ทั้งเมืองถูกขับเคลื่อนด้วย AI ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมบนจอแสดงผลในห้องตรวจไซบอร์กของแพทย์ ที่ควบคุมผ่านการสั่งการด้วยคอมพิวเตอร์ การตรวจจับอาวุธและการเคลื่อนไหว การระบุตัวตนจากการจดจำใบหน้า และระบบตรวจจับภาพแบบเรียลไทม์ขณะแข่งขันมอเตอร์บอล AI ในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ดูล้ำสมัยในขณะนั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของ AI ในปัจจุบัน เพราะเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทำให้ AI ในปัจจุบัน สามารถดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลร่วม กับระบบ Cloud Computing มาวิเคราะห์เป็นข้อมูลเชิงลึก เพื่อพัฒนาต่อยอดกลยุทธ์ขององค์กร และสร้างโมเดลจำลองการทำงานเสมือน เพื่อประเมินผลกระทบหรือพฤติกรรมที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้เช่นกัน อาจสรุปได้ว่า AI จะสามารถวิเคราะห์วางแผน และตอบคำสั่งที่ซับซ้อนได้มากขึ้น รวมถึงแสดงผลเพื่อคาดการณ์เหตุการณ์ได้แม่นยำขึ้นด้วย แล้ว AI ในปัจจุบันกำลังจะแทนที่มนุษย์เหมือนในภาพยนตร์หรือไม่ ดรทัศกะฮิโรชิได้ให้ความเห็นในหนังสือเรื่อง อนาคตที่ AI ทำอะไรคุณไม่ได้ ว่า AI สามารถทำงานที่เฉพาะเจาะจงแทนมนุษย์ได้ เฉพาะทักษะพื้นฐานกับทักษะวิชาการเท่านั้น แต่จะไม่สามารถทำงานแทนมนุษย์ในงานที่ใช้ทักษะวิชาชีพ ทักษะการสื่อสาร และทักษะที่ใช้ในองค์กร ในภาพยนตร์มีฉากที่แพทย์ชิเรน ใช้ทักษะทางวิชาชีพ ช่วยให้ฮิวโก้ยังมีชีวิตอยู่ในร่างไซบอร์กต่อไป และแสดงความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งจัดเป็นทักษะที่ใช้ในองค์กรและเป็นสิ่งที่ AI ไม่สามารถทำได้ ดังนั้น AI จะไม่เข้ามาทำงานแทนที่มนุษย์ทั้งหมด จนทำให้บางอาชีพของมนุษย์หายไปอย่างแน่นอน เนื่องจาก AI เป็นเพียงเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกในการทำงาน วิเคราะห์ข้อมูลได้แม่นยำ และเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นเท่านั้น ตรงกับธรรมชาติของเทคโนโลยีที่ว่า To help people do things efficiently, accurately and safely หรือเทคโนโลยีเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้มนุษย์ทำสิ่งต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ แม่นยำ และปลอดภัย วิทยาศาสตร์มีความสัมพันธ์กับเทคโนโลยีหรือไม่ ฉากที่อวัยวะของแพทย์ชิเรนถูกส่งไปศึกษา เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีไซบอร์ก อวัยวะเหล่านั้นถูกเก็บในระบบที่เสมือนยังอยู่ในร่างกายของมนุษย์ มีการต่ออวัยวะเข้ากับหลอดเลือด ควบคุมปริมาณแก๊สออกซิเจน และอุณหภูมิที่เหมาะสม ทำให้อวัยวะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ จะเห็นได้ว่า เทคโนโลยีที่ใช้ในการเก็บรักษาอวัยวะนี้ จะต้องอาศัยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อประดิษฐ์เทคโนโลยีนี้ขึ้นมา และทำให้วงการวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าขึ้น ตรงกับธรรมชาติของเทคโนโลยีที่ว่า Technology draw on science and contributes to it หรือวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีมีความเกี่ยวข้องกัน การเก็บรักษาอวัยวะในปัจจุบันมีจุดประสงค์เพื่อใช้ในการปลูกถ่ายอวัยวะ ซึ่งสามารถเก็บรักษาอวัยวะได้ในระยะเวลาที่จำกัด เช่น ไตเก็บไว้ได้ 24 ชั่วโมง ในขณะที่หัวใจเก็บไว้ได้เพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้น โดยไม่มีการควบคุมเหมือนระบบในภาพยนตร์ หากในอนาคตมีเทคโนโลยีที่สามารถเก็บอวัยวะให้สมบูรณ์ได้นานขึ้น อุปสรรคในการปลูกถ่ายอวัยวะภายใต้เวลาที่จำกัดก็จะลดลง จะเห็นได้ว่าเราสามารถเรียนรู้ธรรมชาติของเทคโนโลยี ผ่านภาพยนตร์ที่สะท้อนมุมมองการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และความรู้ทางเทคโนโลยี ผสานกับความคิดสร้างสรรค์ ภายใต้การควบคุมของระบบและขีดจำกัดของธรรมชาติ แต่จะต้องคำนึงถึงแนวปฏิบัติ และจริยธรรมในการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านั้นด้วย